นะพี่น้องทั้งหลายเป็นชาวพุทธมานานแสนนาน อย่าให้มีแต่ตำรับตำรากางไว้เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มวัดเต็มวาแล้วในตู้ในหีบแม้ฆราวาสก็มี คัมภีร์มีเยอะพระไตรปิฎกคือพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎกมีอยู่จนกระทั่งบ้านของฆราวาสญาติโยมแต่นั่นคือแปลนแห่งบาปแห่งบุญแปลนแห่งนรกสวรรค์แปลนแห่งมรรคผลนิพพาน เราจะอ่านจะ จดจะจำมาได้มากน้อยเพียงไรก็จำได้แต่แบบแปลนแผนผังไม่ได้ทำความจริง คืออ่านธรรมะก็อ่านแต่ธรรมแต่เราไม่ปฏิบัติตนตามสายธรรมที่ท่านแนะนำสั่งสอนก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะงั้นจึงขอให้เอาแปลนอันนั้นออกมากลาง เช่นเดียวกับเขาทำสร้างบ้านสร้างเรือนเขามีแปลนเขาสร้างแปลนไว้เรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้มาเก็บไว้ในตู้ในหีบในห้องในหับเฉยๆให้แปลนนั้นกลายเป็นบ้านเป็นเรือนไปเลยโดยไปปลูกสร้างอย่างนี้ไม่มี เขาต้องนำแปลนออกมากลางต้องการบ้านหลังใดตึกรามบ้านช่องขนาดไหนเอาแปลนมากลางแล้วปลูกสร้างตามแปลนนั้นๆแล้วก็สำเร็จเป็นบ้านเป็นเรือนขนาดนั้นๆขึ้นมาตามแปลนนั่นแหละก็สำเร็จเป็นผลเป็นประโยชน์เต็มภูมิ นี่ก็เหมือนกันแปลนบ้านแปลนเรือนแปลนศาสนธรรมก็แบบเดียวกันมีตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์นี่คือแปลนแห่งบาปแห่งบุญ มันคือแปลนแห่งนรกสวรรค์คือแปลนแห่งมรรคผลนิพพานแต่เราเรียนเฉยๆเรื่องบาปเรื่องบุญแต่ไม่สนใจละบาปบำเพ็ญบุญก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มีแต่สนใจทำบาปก็เป็นบาปเรื่อยๆไปทั้งผู้เรียนมากเรียนน้อยไม่เกิดประโยชน์อะไรนี่ เมื่อเราต้องการจะให้เป็นผลประโยชน์ตามที่พระพุทธเจ้าประทานไว้เพื่อผลประโยชน์แก่ผู้มาศึกษาอบรมแล้วปฏิบัติจริงๆแล้วเราต้องปฏิบัติ เราเรียนจำได้ข้อไหนให้นำทำข้อนั้นมาเป็นข้อคิดอ่านไตร่ตรอง ท่านสอนว่ามันผิดตรงไหนเขาให้แก้สิ่งที่ท่านตำหนิว่าผิดให้ดำเนินได้สิ่งที่ถูกที่งามนี่เรียกว่าปฏิบัติตามแปลน เช่นอย่างพระเราที่ออกมาปฏิบัติท่านก็สอนมาแล้วตั้งแต่วันบวช พอบวชเป็น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นพระโดยสมบูรณ์แบบเป็นพระ ศีล227สมบูรณ์ตั้งแต่ขณะนั้นมา นี่เราจะ เรียนหรือศึกษาธรรมะขนาดไหนก็เราก็ปฏิบัติไปตามแบบแปลนแผนผังที่ท่านเรียนท่านเช่นท่านสอนไว้ว่าลุกขมูลเสนาสนัง ให้สอนว่าบวชบรรพชาสมบทแล้วให้อยู่ไปเที่ยวอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่าโลกชาติปฏิบัติบำเพ็ญจิตตภาวนาอยู่ในสถานที่เช่นนั้นที่ไม่ที่ปราศจากความทุกข์พล่านวุ่นวายของหมู่ชน แล้วให้บำเพ็ญความเพียรอยู่สถานที่นั้นตลอดชีวิตเถิด พระได้ยินได้ฟังอรรถธรรมข้อนี้แล้วก็อุตส่าห์พยายามตะเกียกตะกายปฏิบัติตามพระองค์ที่สอนอย่างนี้นี่เรียกว่านำแปลนที่ท่านสอนแล้วว่าลุกขโมลเสสนังออกมากลางและตนปฏิบัติตาม เอาบำเพ็ญลงไป จิตตามธรรมดาของจิตมีแต่กิเลสตัณหา เต็มอยู่ในหัวใจสร้างแต่ความขุ่นมัวคู่ขุ่นมัวมั่วสุมเต็มหัวใจและกองทุกข์ คลุกเคล้ากันไปทั้งวันทั้งคืนแล้วชำระด้วยจิตตภาวนามีสติ ธรรมปัญญาธรรมระงับดับจิตใจของตนที่มันคิดในทางไม่ถูกไม่ทีไม่ดีระงับลงด้วยจิตตภาวนา พิจารณาท่านก็สอนไว้แล้วว่าในการบวชทีแรกว่าเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่มันแน่นหนายิ่งกว่าภูเขาทั้งลูก ปิดได้หมดตาใครก็ตามมีกี่ร้อยตามามืดไปหมดไม่ได้เห็นเหตุเห็นผลเห็นความสัตย์ความจริงได้เลยถูกภูเขาภูเราคือตะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อนี่แหละ ปิดบังไว้หมดเห็นอะไรสวยงามไปทั้งนั้นทั้งนั้นนี่คือตากิเลสคือเรื่องกิเลสหลอกผู้ปฏิบัตินั่นแหละคือพระเรา ให้พิจารณาคลี่คลายเรื่องผมขนเล็บฟันหนังมันมีตั้งแต่เรื่องอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาป่าช้าผีดิบป่าช้าผีตายกองอยู่กับทุกคนให้พินิจพิจารณาสิ่งเหล่านี้จะถือเป็นสาระประโยชน์อะไรการพิจารณาอย่างนี้จิตใจที่ขุ่นมัวมั่วสุมกับความเพลิดเพลินทั้งหลายเหล่านั้นจะค่อยถอยตัวเข้ามาให้เป็นความสงบร่มเย็นแก่จิตใจ ใจเมื่อมีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วย่อมอยู่สบายสบายจิตใจสงบเย็นนั่น เมื่อบำเพ็ญอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดละเราจะเพิ่มคุณงามความดีความสงบร่มเย็นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนกลายเป็นสมาธิจิตแน่นหนามั่นคง ไปโดยลำดับลำดาและพิจารณาทางด้านวิปัสสนาคือสติปัญญา ให้แก้วกล้าสามารถรอบในภูเขาภูไลคือเกสาโลมานาขาทันตาตาโจ ผมขนและฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าแล้ว ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นส้วมเป็นฐานเต็มตัวเราตัวเขาด้วยกันทั้งนั้นเป็นของสวยความงามที่ตรงไหนมันมีแต่ส้วมแต่ฐานทั้งเขาทั้งเราหาสิ่งอื่นๆเข้ามาปกปิดกำบังไว้เพื่อปิดยางเพื่อปิดความอาย คนเราถ้าไม่มีอันนี้ปิดบังแล้วมันจะดูกันไม่ได้จึงต้องหาสิ่งเหล่านี้มาปิดบังนุ่งเสื้อนุ่งผ้าแต่งเนื้อแต่งตัวให้พอดูได้แต่กิเลสมันก็แทรกเข้ามาให้ไม่เพียงดูได้ให้ดูให้หลงแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นข้าศึกศัตรูต่อตัวเองอยู่แล้วคือ ป่าช้าผีดิบป่าช้าผีเป็นป่าช้าผีตายแล้วหุ้มห่อด้วยเสื้อผ้าอันสะอาดสะอ้านก็เป็นของสวยของงามกลายเป็นเทวดาขึ้นมาในซากผีเป็นนั่นแหละเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายจึงติดกัน ทีนี้พระพุทธเจ้าก็สอนให้ดูออกให้ดีลื้อออกดูแต่ผมแต่ขนและฟันหนังนี่สอนพระผู้จะหลุดพ้นจากทุกข์ประสงค์จะให้ถึงพระนิพพานโดยถ่ายเดียว ให้เปิดออกทั้งภูเขาภูเหล่ามีสัตว์มีบุคคลที่ไหนดูที่ไหนก็ว่าผมที่ไหนก็มีขนที่ไหนก็มีแม้แต่สัตว์ก็มีและฟันหนังสัตว์มันก็มีหลงมันอะไร เนื้อเอ็นกระดูกมันก็มีตั้งแต่ความสกปรกโสมมต้องชะต้องล้างทั้งวันทั้งคืนไม่ชะไม่ล้างไม่ได้มนุษย์ไปอยู่ที่ไหนแม้จะสะอาดเพียงไรก็ตามต้องได้ชะต้องล้างเช็ดถูทำความสะอาดตลอดเวลาเช่นเราเช็ดบ้านถูบ้านปัดกวาดเช็ดถูตลอดนี่เพราะร่างกายนั่นเองเป็นตัวเหตุไปทำความสะอาดแก่ ความสกปรกแก่สิ่งนั้นนี่นำเข้ามาพิจารณาร่างกายของเราเป็นตัวสกปรกแล้วจะเห็นว่าภายนอกเป็นอย่างไรบ้างตัวนี้เป็นต้นเหตุพิจารณาอย่างนี้จนกระทั่งแยกแยะจิตใจออกจากสังขารที่เป็นป่าช้าผีดิบ จิตใจโล่งโถงโล่งโถงออกไปปล่อยวางลงไปโดยลำดับด้วยจิตตภาวนาซึ่งเป็นทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้เรียบร้อยแล้วให้ปฏิบัตินี่เป็นภาคปฏิบัติ ภาคปริยัติได้แก่แบบแปลนแผนผังที่เราเรียนมาแล้วแล้วดำเนินตามนี้เป็นภาคปฏิบัติผลที่รับก็คือความสงบร่มเย็นสมาธิหนึ่งแล้ว ความเฉลียวฉลาดทางด้านจิตใจกลายเป็นมรรคเป็นผลถึงนิพพานขึ้นมานี่เป็นปฏิเวทธรรม เป็นธรรมที่เลิศเลยเป็นเกิดขึ้นจาก ผลแห่งการเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเรา มาเนื่องมาจากปริยัตินี่ละ ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าเวลานี้มันกลายเป็นแปลนศาสนาไปหมดแล้วนะไม่มีใครสนใจปฏิบัติและไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระว่าโยมไม่ว่าเขาว่าเรามันพอๆกัน มีตั้งแต่อ่านก็อ่านอย่างนั้นละอ่านคัมภีร์ใบลานแต่ไม่สนใจมาปฏิบัติที่พอติดเนื้อติดตัวติดใจเราติดนิสัยมาอยู่นี่ก็คือการให้ทานการให้ทานนี่รู้สึกว่าเด่นอยู่มาตลอดไม่ว่าภาคใดภาคใดไปที่ไหนการทำบุญให้ทานของชาวพุทธเรามีอยู่ทั่วไปหมด อันนี้เรียกว่าปฏิบัติตามทางของศาสดาผลจึงปรากฏว่าให้มนุษย์อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกตายใจกันได้เพราะความช่วยเหลือด้วยความเห็นใจกัน นี่ละผลแห่งการให้ทานเพียงเท่านี้มนุษย์ก็อยู่ด้วยกันได้ยิ่งมีการรักษาศีลกายวาจาให้เรียบร้อยอย่าไปทำความเสียหายแก่คนใดหรือสมบัติอันใดของผู้ใด ตลอดไปเลยนี่ก็ยิ่งมีความสงบเย็นใจมากไปส่วนพระที่หรือฆราวาสก็ตามถ้าปฏิบัติตนด้วยจิตตภาวนาแล้วท่านจะได้เพิกถอนความทุกข์ทั้งหลายที่กองอยู่ในสามแดนโลกธาตุนี้มารวมอยู่หัวใจเราทั้งหมดนี่ออกได้โดยลำดับจนกระทั่งออกได้โดยสิ้นเชิงจากจิตตภาวนาจะไม่เป็นอย่างอื่น พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยจิตตภาวนาพระสงฆ์สาวกทั้งหลายที่กลายมาเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราทั้งหลายนี้สำเร็จมาจากด้านภาวนาที่เป็นภาคปฏิบัติไม่ใช่ภาคเรียนเฉยๆ ภาคปฏิบัติที่จะเป็นภาคให้ผลแก่ตนเองและส่วนรวมต้องให้มีการปฏิบัติถ้าปฏิบัติแล้วผลจะปรากฏขึ้นมาศาสนาของพระพุทธเจ้าเราเวลานี้ปรากฏตั้งแต่ภาค ทฤษฎีเสียมากต่อมากนี่ภาคปฏิบัติก็คือการให้ทานความเห็นอกเห็นใจเฉลี่ยเผื่อแผ่ด้วยความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันนี้รู้สึกว่าเด็ดอยู่ในเมืองไทยเรา ยอมรับว่ามีอันนี้นะเพราะฉะนั้นเมืองไทยเราไปที่ไหนจึงไม่เลือกชาติชั้นวรรณะฐานะสูงต่ำภาคใดก็ตามใครมีความทุกข์ความเดือดร้อนที่ไหนมีแก่ใจที่ช่วยเหลือกันเต็มกำลังความสามารถนี่ออกมาจากน้ำใจที่มีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันนี่เรียกว่าทานนะอันนี้ดีศีลก็รักษาไว้พอดิบพอดีไม่เด่นนักนะ แล้วยิ่งภาวนานี้ด้วยแล้วยิ่งไม่ค่อยมีแม้แต่พระบวชมาแล้วตั้งหน้าตั้งตาเพื่อมรรคผลนิพพานตามที่พระองค์ประทานมาเรียบร้อยแล้วมันก็ยังไม่สนใจ ทั้งเขาทั้งเราเราก็ขี้เกียจพระก็ขี้เกียจใครก็ขี้เกียจจะตำหนิใครไม่ได้ต้องตำหนิทั้งเขาทั้งเราทั้งท่านทั้งเรามันขี้เกียจทีนี้มรรคผลนิพพานก็เลยสุดเอื้อบหมดหวังไป บรรโยนให้กิเลสเอาไปถลุงซะหมดว่ามรรคผลนิพพานมีตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าของเรามาสมัยทุกวันนี้ไม่มีมันจะมีได้ยังไง ครั้งพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญในทางด้านปฏิบัติพระพุทธเจ้าปฏิบัติจนได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาด้วยจิตตภาวนาคือภาคปฏิบัติพระสงฆ์สาวกได้ฟังพระโอวาทพระเจ้าและปฏิบัติตนได้สำเร็จเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมานี่คือภาคปฏิบัติแต่ก่อนมันมีภาคปฏิบัติผลมรรคผลนิพพานก็ติดตามมาด้วยเป็นผลติดตามกันมาด้วยนี่ขั้นนานมานานปาความขี้เกียจขี้คร้านของชาวพุทธเราตั้งแต่ครั้งนั้นมาเรื่อยๆก็ค่อยล่อยหลอลงไปล่อยหลอลงไปความขี้เกียจขี้คร้านหนาแน่นขึ้นมาความขยันหมั่นเพียรในการชำระจิตใจด้วยจิตภาวนานี้ไม่ค่อยมีได้มรรคผลมันจะมีมาจากไหนแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่กองหน้าเหล่านี้ก็ไม่มีถ้าไม่มีภาคปฏิบัติถ้ามีภาคปฏิบัติแล้วพระพุทธเจ้านิพพานไปเท่าไหร่ศาสดาที่ทรงสอนไว้แล้วด้วยความถูกต้องที่เรียกว่าสวากขาตธรรมจะหนีไปไหนจะต้องเป็นสมบัติของผู้บำเพ็ญตามเรียกมีภาคปฏิบัติผลต้องได้รับโดยลำดับลำดาเช่นครั้งพุทธกาลสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ฉันใดปัจจุบันนี้ก็มีธรรมะชี้ทางเพื่อมรรคผลนิพพานอันเดียวกันและผู้ปฏิบัติตามสายทางที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้ก็ได้สำเร็จเป็นมรรคผลนิพพานด้วยกันเสมอมาและเสมอไปถ้ามีภาคปฏิบัติอยู่ถ้าไม่มีภาคปฏิบัติแล้วอยู่เฉยๆไปอย่างนั้นล่ะมีแต่คัมภีร์ใบลานเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มตู้เต็มหีบเต็มวัดเต็มวาแต่ความทุกข์ความทรมานนี้เป็นของเราเพราะเราเป็นนักเพลิดเพลินลืมเนื้อลืมตัวยิ่งเรียนมากเท่าไหร่ยิ่งมีทิฏฐิมานะมากสูงขึ้นโดยลำดับนะเฉพาะอย่างยิ่งพระเรานี่แหละเราไม่ต้องไปพูดใครต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาพระครั้งพุทธกาลท่านปฏิบัติอย่างไรแล้วพระทุกวันนี้ความรู้ความเห็นมันเบนไปทางไหนมันเบนไปทางนรกอเวจีไปทำลายศาสนาเสียมากต่อมากยิ่งกว่าที่จะพยุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยข้อปฏิบัติของตนมันไม่มีการปฏิบัติที่จะพยุงศาสนาให้เจริญมีตั้งแต่ภาคที่จะทำลายศาสนาด้วยความเหยียบย่ำทำลายพระธรรมพระวินัยไม่สนใจต่อการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยทีนี้มรรคผลนิพพานจะมีมาจากไหนนี่ละที่ว่ามรรคผลนิพพานไม่มียาวอย่าไปขึ้นคิดอยู่ว่าจะขึ้นอยู่กับการนั้นสมัยนี้เวลานั้นไม่ขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับพุทธบริษัทของเรานี่แหละ ผู้บริษัทมีความสนใจใคร่ต่อธรรมท่านเหล่านี้เองจะเป็นผู้บรรลุตักตวงเอามรรคผลนิพพานตลอดไปถ้าผู้ไม่สนใจแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ก็เป็นโมฆะโมฆะไปตลอดอย่างนี้มันขึ้นอยู่การปฏิบัตินี่ขอให้ต่างคนต่างฟื้นปริยัติ ขึ้นมาไปเป็นปฏิบัติเพื่อจะได้เป็นผลมีความสงบเย็นใจเช่นชาวบ้านชาวเมืองเราในครอบครัวหนึ่งๆก็ให้มีศีลมีธรรมปฏิบัติตนถ้าศีลธรรมได้เข้า สู่จิตใจแล้วสงบร่มเย็นแม้แต่ครอบครัวเย่าเรือนผัวเมียจะไม่ค่อยทะเลาะกันนะที่ทะเลาะกันบ่อยๆบ่อยๆนั่นจนเกิดเป็นคู่แข่งเป็นแชมเปี้ยนในครัวเรือนหนึ่งๆถ้าไม่ทะเลาะกันไม่ได้ปวดหัวต้องไปหายาทันใจมากินก็เพราะกิเลสมันยื่นยาให้ยื่นยาพิษยื่นยาพิษให้ผัวชอบพอในอีหนู อีหนูตัวไหนๆที่สำคัญว่าเนี่ยอีหนูคนนี้สวยงามมันไม่มองดูเมียมันนะ มันจะไปมองดูตั้งแต่อีหนูนะเทวดาสู้ไม่ได้เมียนั่งอยู่ข้างหลังนี่มันไม่มองเลยนะไอ้อีเมียตัวแสบมันก็เหมือนกันนะมันมองไปเห็นไอ้หนูแล้วโอ้ยหนูนี่คนนี้สวยผัวสู้ไม่ได้ผัวนี่เท่ากับหมาตายตัวหนึ่งนอนเคียงข้างกันอยู่มันก็ไม่มองดูผัวมันนี่แหละตัวแสบอย่างนี้สร้างความทะเลาะเบาะแว้งให้แก่กันละกันหาความสุขไม่ได้ ผู้หญิงจะหาผัวมาได้10ผัวก็ตามผู้ชายหาเมียมาได้10เมียก็ตามคือหาฟืนหาไฟมาเผากันทั้งนั้นแหละหาความสุขไม่ได้เพราะมันขัดจากธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นข้าศึกต่อธรรมเรื่องที่เป็นคุณต่อธรรมคืออะไรคือ ท่านสอนไว้ด้วยถูกต้องแล้วให้ปฏิบัติตามแนวทางนี้ครอบครัวเย่าเรือนผัวเมียจะอยู่กันเป็นสุขคืออะไรอภิชตาให้เป็นผู้มักน้อยให้มีผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นอย่าไปสนใจกับหญิงใดชายใดมันเหมือนกันหมดนะในโลกอันนี้นะมันไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากันมากกว่ากันพอจะให้เป็นบ้ากับสิ่งเหล่านั้นถ้าว่าผู้หญิงก็มีกี่อันเอาว่าดูสินะผู้หญิงมันมีกี่อันหญิงเมียของเรามีกี่อันแล้วผู้หญิงอีหนูนะมันมีกี่อันเอามาเทียบกันที่มันก็มีเท่ากันแล้วผู้ชายก็เหมือนกันอีกละเอาผัวของเรามีกี่อัน แล้วผู้ชายคนอื่นที่จะมาเป็นผัวแทรกจากหญิงตัวแสบมันมีกี่อันมันก็มีเท่ากันแล้วมันเป็นบ้ากระเสือกกระสนหาอะไรจึงต้องเอาฟืนไฟมาเผากันด้วยความอุตริหาสิ่งไม่มีนี่ละมันเสียเพราะนี่เพราะไม่มีศีลธรรมพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วฆราวาสหาความสงบร่มเย็นอย่างอื่นได้ไม่ได้ขอให้มีความสงบร่มเย็นอยู่ความปรองดองสามัคคีเชื่องซื่อ พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ด้วยศีลข้อที่3นี้เป็นสำคัญท่านสอนไว้เพื่ออะไร ท่านไม่ได้สอนไว้เพื่อพระพุทธเจ้านี่นะท่านสอนไว้เพื่อเราที่กำลังกัดกันอยู่ตลอดเวลานี้มันเรียนแต่วิชาหมาทั้งนั้นแหละเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่นี่นะท่านไปที่ไหนแล้วมันไม่คุ้นนะถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเอาละถ้าเป็นผู้ชายแล้วเอาละไอ้นี่มันสำคัญมากนะมันดูดมันดื่มตลอดเวลาราคะตัณหาเป็นตัวดึงดูดที่สุดเลยทำโลกให้เพลิดเพลินลืมเนื้อลืมตัวแล้วการที่มาทะเลาะกันก็ไม่มีความทุกข์อะไรเกินกว่าเรื่องกามกิเลสอันนี้ที่เอาไฟมาเผาผัวเผาเมียลูกเล็กเด็กแดงก็เดือดร้อนตามๆกันหมดเพราะอันนี้เองพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นผัวพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วถ้าทะเลาะกันเรื่องอีหนูเรื่องไอ้หนูนั่นแหละนะแล้วลูกเต้าหลานเหลนที่เกิดมาอยู่กับพ่อกับแม่นี่เนาะได้แต่ครูแต่อาจารย์แบบนี้นะได้พ่อกับพ่อ10เมียได้ ได้แม่ก็เลยแม่10ผัวเข้ามาแล้วลูกมันจะเอาอะไรเป็นที่อยู่ หัวอกมันจะแตกไปเรียนหนังสือแทนที่จะศึกษาแล้วเรียนตามหลักวิชาที่ครูสอนแล้วก็ไปนั่งเถอนั่งมองหมดเป็นคนสิ้นท่าคิดแต่เรื่องพ่อแม่ทะเลาะกัน หลักวิชาที่ตั้งใจศึกษาแล้วเรียนเลยไม่มีในหัวใจของเด็กเด็กคนนี้กลายเป็นเด็กเซ่อซ่าซ่าไปหมดเพราะพ่อแม่ทำลายจากความประพฤติเหลวแหลกแหวกแนวของตัวเองจึงขอให้พากันจำนี่ศีลธรรมพระเจ้าผิดไหมมันผิดก็คือตัวของเราที่ฝ่าฝืนศีลธรรมนั่นแหละ ถ้าไม่ฝ่าฝืนแล้วสงบร่มเย็น ไม่ว่าหญิงว่าชายมันพอๆกันทั้งนั้นโลกนี้ไปตื่นหาอะไร ใครๆก็มีเสมอกันหมดมีเสมอกันหมดถ้าว่ามันมีมากมันมีดิบมีดีกว่ากันมากนี่ก็พอที่จะมาแข่งเช่นผัวก็มาแข่งเมีย ไอ้ ผู้ชายคนนั้นมันมีหลายอันนะแม่อีหนูนะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันมีหลายอันนะแม่อีหนูนะแม่อีหนูมีอันเดียว ถ้าวันนมก็มีสองเต้าอีนั่นมันมีรอบข้างนะนั่นแล้วก็ว่าหีของมันก็มีรอบตัวทุกอย่างมีรอบตัว แกสู้มันไม่ได้ยอมให้มันมาครองเราครองบ้านครองเมืองแทนแกชนะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่นี้มันก็อันเดียวมันอุตริหาอะไรถ้าพูดถึงผู้ชายก็เรื่องเหมือนกันนะ ผู้หญิงหาผัวก็เหมือนกันหญิงตัวแสบนั่นน่ะเนี่ยท่านไปเห็นผู้ชายมาก็มาอวดผัวบางทีว่าถ้าเก่งจริงนะผู้ผัวคนนั้นมันมีกี่อัน ของแกนะแค่ข้อมือของไอ้นั่นมันได้3 กิโลเข้าใจไหมของผู้นั้นมัน3 กิโลเข้าความใหญ่นี่ต้นเสาสู้ไม่ได้นี่แกสู้มันไม่ได้มอบให้มันซะนะอย่างนี้ก็ความชั่วนี่มันก็เท่ากันเท่ากันมันเป็นบ้าอะไรนี่ละเรื่องกิเลสมันอุตริไปในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเรายังยอมเป็นบ้ากับมันอยู่เหรอความจริงมีอยู่ทำไมไม่ยอมรับกันถ้าความรับความจริงแล้วผัวเดียวเมียเดียวพอแล้วยุ่งกันหาอะไรมันนี่เท่ากันนี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าท่านทั้งหลายเข้าใจไหมว่าหลวงตานี่พูดหยาบพูดโลนหรือความเป็นของท่านทั้งหลายมันหยาบโลนขนาดไหนมันกัดมันฉีกกันยิ่งกว่าหมาการพูดชำระหมาไม่ให้กัดกันมันเป็นความเสียหายที่ตรงไหนให้พิจารณาให้ดีนะ โลกเรานี้โลกชาวพุทธมันเป็นโลกหมากัดกันตัวสำคัญคือกามกิเลสนี่แหละไปที่ไหนกำลังลื่นเริงบันเทิงส่งเสริมตั้งแต่เรื่องกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างเพลินเป็นบ้าไปหมดเลยเสริมตั้งแต่กิเลสตัณหาไม่ฟองไม่มองดูอรรถดูธรรมพอจะเป็นความสงบร่มเย็นเลยถ้าเรื่องกิเลสที่จะเป็นฟืนไฟเผาไหม้ตัวเองนะมันเป็นบ้าทั้งวันทั้งคืนแล้วนะพากันจดจำเอานี่ความห่างเหินจากศีลจากธรรมแล้วก็มาดูถูกเหยียดหยามธรรมว่าคือวาระสมัยตัวเป็นหมากัดกัน ร้อนยิ่งกว่าฟืนกว่าไฟแล้ว ยัง ยังมาอวดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเดือดร้อนที่ไหนพระสาวกท่านปฏิบัติศีลธรรมจนกิเลสพวกหมากัดกันขาดสะบั้นไปจากใจท่านทรงบรมสุขท่านมีความทุกข์ที่ตรงไหนเราทำไมเอากองมูดกองคูถกองหมากัดกันนี่ไปอวดท่านมันมีอย่างหรือไอ้นี่ละกิเลสมันไม่ยอมต่ำนะ หมากัดกันมันก็ว่ามันดีนะเข้าใจไหมมูดคูดมันก็เป็นของดีเอาไปแข่งธรรมพระพุทธเจ้านี่แหละเวลานี้กิเลสกำลังแข่งธรรมนะเหยียบย่ำทำลายธรรมธรรมจะเป็นมันหาเรื่องว่าธรรมนี่คือนี่ล้าสมัยตัวของมันเองเป็นผู้ทันสมัยทันสมัยจนจะไม่มีนรกอยู่ณเวลานี้เพราะคนมันทันสมัยทุกวันสร้างแต่ความชั่วช้าละโมกตกนรกอเวจีถ้าหากว่าเรือนจำเหมือนในมนุษย์เรานี่นรกแตกนะต้องได้สร้างนรกเรื่อยๆกันแหละแต่นี่นรกท่านไม่เป็นเหมือนเรือนจำนะ คับแคบก็คับแคบแต่มันเป็นกรรมของสัตว์เอาจะหนาแน่นขนาดไหนไปทรมานกันอยู่ในกรรมทั้งเสวยกรรมที่ทำชั่วของตนทั้งเสวยกรรมของนรกแคบเอาอยู่นั้นไปหมดนี่กรรมท่านเป็นอย่างนั้นนะ นรกมันแคบไป มันไม่มีแคบนรกเป็นอย่างนั้นเรายังว่าดีว่าดีอยู่เหลือพิจารณาสิ โอ้ยเรื่องของกิเลสนี่มันน่าอุจาดบาดตายิ่งนะ เวลานี้ยิ่งเป็นการเสริมราคะตัณหานี่มากขึ้นโดยลำดับลำดาน่าอิจฉาละอาใจเราพูดจริงๆบางทีเราอ่อนใจนะนี่สอนโลกนี้นะเราไม่ได้พูดดูถูกเหยียดหยามผู้ใดเราเอาความจริงมาพูดมันอ่อนใจเหมือนกันคือมันไม่มองดูอรรถดูธรรมเลยมองดูตั้งแต่กิเลสตัณหาเป็นบ้ากันทั้งวันทั้งคืนไม่ว่าวัยใดวัยใดมันเป็นเหมือนกันหมดนี่แหละกิเลสนี่ไม่มีวัยนะว่าเฒ่าแก่ชราแล้วมันจะหยุดอย่าเข้าใจมันหยุด ถ้าเห็นอีสาวมาสิผู้ชายก็ดีคลานไปดูตามมันเดินไม่ได้คลานเราวิ่งไม่ได้เดินเราเดินไม่ได้คลานเราเพราะอันนั้นมันเป็นกำลังปลุกใจไปไม่ได้คลานก็ยังพอใจไปนี่เห็นไหมกิเลสเวลานี้ถ้าสถานที่ใดมีเป็นสถานที่รื่นเริงบันเทิงมีขับกล่อมบำรุงบำเรอนี่เต็มหมดเลยนะ ในเมืองขอนแก่นแล้วนี่ก็ลองดูสิให้มีสถานที่บำรุงบำเรอกันอย่างที่ว่าที่เต็มหมดเลยนี่ที่วัดที่มาฟังเทศอยู่นี่เราก็ว่าคนมากมากถ้าเอาเรื่องกิเลสตัวนี้มาแข่งพวกนี้ล้มระนาวไปหมดไม่มีเหลือเลยสู้สถานที่นั้นไม่ได้นะเต็มอยู่นั้นหมดหมูหมาเป็ดไก่ก็เข้าใจว่าจะไปกองกันอยู่นั่นแหละพอเห็นเจ้าของไปมันก็วิ่งตามเจ้าของไปหมาก็ไปไอ้ดำไอ้แดงไอ้ อะไรไอ้ด่างอะไรวิ่งตามเจ้าของไปก็ไปเต็มอยู่ที่โรงระบำลำโปลำบ้าลำบานั่นแหละเต็มไปหมด ในสถานที่นั่นเลยเต็มไปหมดทุกอย่างอันนี้มาที่นี่ก็มาตั้งแต่เฉพาะคนหมาไม่ค่อยติดตามมาด้วยเข้าใจไหมล่ะหรือหากมีหมามาด้วยก็เก็บใส่รถไว้เสียเนี่ย ไม่ได้มากหมู่เหมือนไปสถานที่ตกนรกทั้งเป็นอย่างนั้นการทำธรรมะปาสอนพี่น้องทั้งหลายเหล่านี้นะเป็นการพูดเรื่องหยาบเรื่องโลนเหลือความหยาบโลนมันเป็นอยู่กับโลกมาสักเท่าไหร่แล้วไม่มีใครกล้าแตะต้องเพราะกิเลสมันมีอำนาจมากถ้าพูดออกมาหาว่าพูดหยาบพูดโลนตัวมันทำหยาบโลนตลอดเวลามันไม่ได้สนใจกิเลสเอารัดเอาเปรียบทำเป็นไหนๆมาตลอดอย่างนี้ล่ะเพราะงั้นเมื่อมีธรรมขึ้นมาบ้างก็เปิดออกบ้างที่เปิดออกบ้างถ้าเปิดอันนี้ออกได้แล้วบรมสุขไม่ต้องถาม ผู้ได้รับความสุขความเจริญจนกระทั่งพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานได้คือผู้เปิดพวกมูดพวกคูดที่หยาบหยาบโลนโลนนี่ออกจากใจได้แล้วไปได้เลยเดี๋ยวนี้มันคุกเข้าไปด้วยกันมาแตะมันไม่ได้นะมามูดว่าคูดนี่ไม่ได้ มันชอบยอที่สุดเรื่องของกิเลสตัณหาเนี่ยขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำวันนี้เป็นโอกาสอันดีพอสมควรที่ได้มาสงเคราะห์พี่น้องทั้งหลายหลวงตาได้ปฏิบัติธรรมมานี่เป็นเวลา70 ปีนี่แหละ70 พรรษานี่แล้วอุตส่าห์ปฏิบัติตามศีลตามธรรมมาไม่ล่วงเกินฝ่าฝืนตลอดมาชีวิตจิตใจนี้เป็นความชุ่มเย็นเป็นสุขตั้งแต่วันก้าวเข้ามาบวชพุทธศาสนาไม่เกินเรื่องเกินศีลธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าจึงเป็นไปด้วยความอบอุ่นต่อจากนั้นมาก็ปฏิบัติตน เพื่อปฏิบัติทางด้านศีล ด้านธรรมคือสมาธิธรรมปัญญาธรรมโดยจิตตภาวนาเรื่อยๆมาความสุขความเจริญเมื่อชำระสิ่งสกปรกโสมมดังที่กล่าวถึงเมื่อเดี๋ยวนี้ออกไปได้มากน้อยความสุขความสงบเย็นใจค่อยๆปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมาไม่เหมือนแต่ก่อนที่มันคุกเข้าอยู่นี่เป็นฟืนเป็นไฟเผาอยู่หัวใจเป็นพระหัวล้นก็เถอะกิเลสมันไม่ได้กลัวนะ กิเลสคือราคะตัณหาไม่ได้กลัวหัวล้นมันก็เหยียบไปเลยถ้าไม่มีศีลมีธรรมเข้าบังคับมันนี่ก็เข้าไปปฏิบัติเอาศีลธรรมบังคับมันบังคับมันค่อยๆจางไปจางไปจางไป จนผลสุดท้ายก็ได้มานำพี่น้องทั้งหลายเวลานี้เป็นจำนวน5 ปีแล้วนี่จากความร่มเย็นเป็นสุขของจิตใจชำระสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายดังที่กล่าวถึงเนี่ยอันเป็นฟืนเป็นไฟอันเป็นส้วมเป็นฐานนี้ออกจากจิตใจหมดโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจแล้วจึงมาพูดเรื่องโทษของมันให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบแล้วยังมาว่าพูดหยาบพูดโลนอยู่เหรอยังอยากจะเอาส้วมเอาฐานนี้มาครอบหัวอีกอยู่เหรอพิจารณาสินี่พระพุทธเจ้าทรงอ่อนใจเราเองก็อ่อนใจนะเพราะมันไม่เบื่อหน่ายอิ่มพอในสิ่งเหล่านี้นี่แหละการปฏิบัติการมาแนะนำสั่งสอนทั้งหลายจึงสั่งสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามบาตตามธรรมในการสถานที่บุคคลที่จะควรสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็สอนให้พี่น้องหลายได้ทราบเพื่อผู้ที่มีเจตนาหวังอรรถธรรมขนาดไหนก็ให้ยึดไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นข้อปฏิบัติจะได้กำจัดสิ่งชั่วช้าหลำบกเป็นฟืนเป็นไฟเป็นส้วมเป็นฐานนี้ออกจากใจใจจะได้มีความสุขความเจริญขึ้นไปลำดับลำดาจากธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถูกทอดทิ้งมานานทอดทิ้งในทางจิตตภาวนาในภาคปฏิบัติแล้วสิ เรื่องศีลเรื่องทานเรายกให้นะแต่เรื่องภาวนานี่แทบไม่มีในพุทธศาสนาของเราเพราะงั้นคำว่ามรรคผลนิพพานจึงไม่ปรากฏถ้าปรากฏยังไงมรรคผลนิพพานเกิดขึ้นจากจิตตภาวนาภาคปฏิบัติทางด้านจิตใจล้วนๆแต่เมื่อเราไม่มีแล้วจะเอาอะไรมาเป็นผลเมื่อตั้งใจปฏิบัติแล้วผลก็ปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ความสงบเย็นใจก็มีขึ้นมาแล้วขนขวายหาธรรมธรรมต้องเกิดขนขวายหาสิ่งใดสิ่งนั้นต้องเกิดขนขวายหากิเลสกิเลสต้องเกิดขนขวายหาธรรมธรรมต้องเกิดเพราะมีอยู่ด้วยใจด้วยมีอยู่ในใจด้วยกันนี่เราขนขวายหาธรรมขนขวายมากเท่าไรธรรมก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองสุดท้ายฟาดแล้วจนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นลงไปเลยมีแต่สว่างกระจ่างแจ้งทั้งวันทั้งคืนอาโลกูดปาดินี่ไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าประจักษ์ใจนี่แล้วทุกอย่างจึงได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความจริงจังทุกอย่างไม่มีคำว่าสะทกสะท้านกับส้วมกับฐานใครจะมาดูถูกแย่ยามหรือด่าทออะไรก็ตามเราไม่เคยสนใจเราจะสอนตั้งแต่ความเป็นอรรถเป็นธรรมหรือขนความทุกข์ออกจากใจของสัตว์โลกผู้เห็นผิดเท่านั้นเมื่อเห็นถูกแล้วจะเจริญรุ่งเรืองไปตามนี้ยังขอให้ท่านทั้งหลายได้ยึดธรรมเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัติอย่าให้มีแต่ตำรับตำราศาสนา